สวัสดีครับ พวกเราวงกะลาครับ ก็ตอนนี้พวกเรามีงานอัลบั้มใหม่แล้วนะครับ Love Infinity ครับ ชุดที่ แปด ของพวกเรา
ครับผม
ก็ในงานชุดนี้นะครับ ก็มีความพิเศษโดยการที่ Love Infinity เนี่ยเรามีเพลงรักในอัลบั้มถึง เจ็ด เพลง แต่ว่าเป็นเพลงรักที่ไม่ใช่เป็นเพลงช้าทั้งหมดนะครับ ยังมีทุกรสไม่ว่าจะเป็นเพลงเร็ว เพลงมีเดียมเพลงช้าคือมีมีทุกรสครับ
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญคือมีการ featuring ครั้งแรกเกิดขึ้นของวงกะลาในรอบสิบสาม
อืม
ปีนี้
ครับผมระหว่าง
น้องแกรนด์เดอะสตาร์ใช่ครับ
น้องแกรนด์เดอะสตาร์กับพี่หนุ่มเรานะฮะ
ครับใช่ครับก็แล้วก็กับพี่
ครับผม มีพี่ซีนะครับนรเศรษฐ์หมัดคงนะครับ ก็มาช่วยด้วยโอ้โหแล้วก็อีกหลาย ๆ คนครับ พี่แมวจิรศักดิ์นะครับคุณโจแพนเค้กนะครับ พี่นัชนะเสวิกุลนะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ คนครับ มาช่วยกันในอัลบั้มนี้
ก็น้องแกนเป็น
คุณน่ารักมากครับ
น่ารักมาก ครับมีความสามารถมากคือคือคือจริง ๆ บอกได้เลยว่าน้องแกนเป็นนักร้องแบบ ผมเรียกว่าต้อง ถ้าเป็นเสียงของผู้หญิงในเมืองไทยเนี่ย ผมให้น้องคนนี้อยู่แบบติด top five แน่นอนอ่ะคือแบบเขาร้องเก่งมากครับ แล้วก็อัธยาศัยดี
ครับผม
มันทำให้เราแบบร่วมงานกับน้องได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นทุกอย่างไม่ว่าจะถ่าย เอ็ม วี หรืออัดร้องนะครับ ก็ยังไงต้องขอบคุณน้องเขามากๆที่ให้เกียรติพวกเรานะฮะน่ารักมาก
สวัสดีครับผมเป้วิศวะครับพูดถึงเรื่องของกะลาเนี่ยนะฮะก็เราเราเราอยู่ด้วยกันมายาวนานนะฮะเพราะว่านี่คือน้องวงหนึ่งนะที่ผ่านการประกวด Hot Music Award นะครับเพราะฉะนั้นก็ถามว่าผูกพันกับกะลาไหมก็แน่นอนฮะเปิดเพลงกะลามาก็มือแทบจะทุกๆเพลงด้วยซ้ำนะฮะพูดถึงกะลาเนี่ยผมเองผมชอบสไตล์เสียงของหนุ่มมากนะฮะเพราะว่าหนุ่มเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสียงร้องที่ร้องเพลงเร็วก็มันแต่พอเป็นแบบเพลงช้าๆซึ้งๆให้อารมณ์เสียงแหบๆของเขาเนี่ยมันโอ้มันกินใจนะ
ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เราอาจจะรักกันไม่ได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ
ผมมีความรู้สึกว่า จริงๆเพลงของกะลามันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนลายเซ็นพอฟังปุ๊บเสียงร้องคุณหนุ่มปุ๊บเนี่ย มันจะรู้เลยว่าเป็นวงกะลา มันจะมันจะฟังง่ายมันจะฟังออกส่วนการเปลี่ยนแปลงที่ผมเห็นนั้นหนึ่งดูดูเท่ขึ้น เนี่ยทั้งวง การเปลี่ยนแปลงของสมาชิกใหม่ที่มาเติมเสริมก็รู้สึกว่าแต่ละคนก็ดูลุคที่แบบดูเท่ดู cool ดูแบบดูดีขึ้นนะฮะตอนนี้ใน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 เรื่องของลุคต่างๆผมว่าก็โอเค
ความจริงก็เพิ่งเจอกันห่างกันแค่ไม่นานสักเท่าไหร่ ใจมันกลับกระวนกระวายตั้งแต่ตอนลับตาจากเธอนั้น มองอะไก็เห็นหน้าเธอแต่เอื้อมมือไปไม่ถึงกัน คำว่าเราคงมาเริ่มกันทำให้แสงความหวั่นไหว ใจรอถึงพรุ่งนี้และคืนนี้หัวใจจะทำไง กลัวมันจะทนไม่ได้อาจจะใจไปก่อนจะพบกัน เพียงนาทีที่ต้องรอคอยรู้ไหมมันช่างยาวนาน นาฬิกาของคนรักกันจึงเดินช้า เพียงนาที ที่เราไกลห่างความคิดถึงก็เข้ามา ถึงสัมผัสอยู่ที่สายตาแต่คำว่ารัก จาก เธอ รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไปได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่ใช่ความเหงา ไม่ได้อะไร ก็แค่เป็นเสียงของความในใจ แค่เท่านั้นจริงๆหากบังเอิญเรา ได้เจอหน้ากัน ก็แค่อยากยิ้มให้เธอสักหนึ่งครั้ง ไม่ได้หวังอะไรไว้ไหน แต่ถ้าความบังเอิญไม่ให้เราเจอกันฉันก็พอเข้าใจ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอเรายังมีใจตรงกันอยู่ไหมเราอาจจะรักกันไปได้ ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ก็ต่อไปจากนี้ ยังมีต่อฉันไหม หรือหัวใจ ของเธอกับฉัน ต่อไปจากคืนนี้ต่อไปอีกแสนนาน จะรักกัน ตลอดไป ต่อไปจากคืนนี้ ยังมีต่อใช่ไหม เรื่องหัวใจ ของเธอ กับฉัน ก็ต่อไปจากคืนนี้ต่อไปอีกแสนนานจะรักกัน ตลอดไป หรือว่าจะรักแค่ชั่วคืน
ครับ เลิฟ อินฟินิตี้ คือเรามีเพลงรักเยอะมากนะครับ เราจะพูดถึงความรักที่มันไม่มีสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ส่วน Infinity เนี่ย เครื่องหมาย Infinity เนี่ยมันเป็นมันเป็นเลขแปดที่ผมอยากให้มีเคยคิดไว้ว่า ถ้ามีถ้าได้ออกออกเทปถึงชุดที่แปดเนี่ยจะต้องมีเลขแปดอยู่บนปกอัลบั้มของผมให้ได้ ซึ่งก็ไปคุยปรึกษาพี่ๆทีมงานจนได้ Infinity นี่แหละแต่เป็นแนวนอนเลขแปดแนวนอนก็โอเคครับ
ครับก็นะครับฝากนะครับอัลบั้มกะลา เลิฟ อินฟินิตี้ ไปด้วยนะครับกะลาชุดที่แปดนะครับมีเพลงรักหลายๆเพลงอยู่ในนั้น ลองฟังดูครับแล้วคุณจะรู้ว่าความรักมีอีกหลายเรื่องที่มันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
ครับผมก็ขอฝากดาวน์โหลดไว้ด้วยนะฮะ กดดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองหนึ่งนะครับ แล้วก็กดโทรออกสำหรับเพลงนี้นะครับ